ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เราขอนำเสนอในหัวข้อที่ว่าคำขอขมาลาโทษทั้ง31ภูมิของพระอาจารย์จำเนียร ศีละเศรษโธ วัฏฏะสงสารหรือสังสารวัฏหรือสงสารวัฏคือภพภูมิที่มนุษย์ทุกคนต้องเวียนว่ายตายเกิดขึ้นมาในตามหลักของพุทธศาสนา ซึ่งบัญญัติไว้ว่ามีทั้งสิ้น31ภูมิด้วยกัน เพราะคนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ ย่อมก่อเวรก่อกรรมกับสรรพสัตว์ทั้งคนหรือสัตว์ จนทำให้เขาเหล่านั้นเจ็บแค้นจากการกระทำของเรา จนตั้งจิตอาฆาต จองเวรกับเราตามราวีเราเมื่อโอกาสจะอำนวยยังผลให้เราประสบความวิบัติทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว และสุขภาพ บางคนถึงขั้นพิการหรือจบชีวิตลงก็มี วิธีรับมือกับเจ้ากรรมนายเวรของเราที่กำลังมาทวงหนี้กรรม สิ่งที่จะให้เจ้ากรรมนายเวรของเราอโหสิกรรม หรือยกโทษให้เรา เลิกราวีจองล้างจองผลาญกันนั้น ควรหมั่นทำบุญส่วนเจ้ากรรมนายเวรเขาจะรับบุญได้หรือไม่นั้น ก็ต้องมีวิธีการให้ถูกต้อง ซึ่งเรามักเรียกในทางธรรมว่าการอุทิศบุญกุศล การอุทิศส่วนบุญคือการแบ่งปันความสุข อันเกิดจากการได้ทำความดี เช่น ถวายทาน ทำบุญตักบาตร ไหว้พระสวดมนต์ ทำสมาธิ ให้แก่บุคคลที่ตนต้องการจะให้ โดยให้แบบเจาะจงผู้รับ เช่นอุทิศให้แก่มารดาบิดา ญาติสนิทมิตรสหาย โดยการออกนาม และเจ้ากรรมนายเวรของเรา โดยการขอขมาลาโทษ ทั้ง31ภูมิ บทสวดคำขอขมาลาโทษทั้ง31ภูมิ ของพระอาจารย์จำเนียร ศีละเศรษโธ วัดถ้ำเสือ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ โดยก่อนที่จะสวดคำขอขมาลาโทษนี้ ควรสวดอาราธนาศีลเสียก่อน พร้อมทั้งขอขมาพระรัตนตรัยด้วย แล้วว่านะโมสามจบ จึงสวดพระคาถานี้ตามไปด้วย ด้วยจิตอันเป็นสมาธิ สวดทุกวันแล้วชีวิตของเราและครอบครัวจะดีขึ้นเรื่อยๆ จนประสบความสำเร็จในที่สุด กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กรรมดีอันใด เป็นบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ด้วยกาย วาจา ใจ ในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดี ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพมีภูมิมีชาติเป็นแดนเกิด มีชรามรณะ มีจิต มีชีวิต มีวิญญาณมีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี จตุโลกบาลทั้งสี่ ยมบาล มนุษย์หนึ่งสวรรค์หก พรหม20อบายภูมิทั้งสี่บัดนี้ข้าพเจ้าได้สร้างกองการกุศล มีผลทานผลศีลผลภาวนาผลแผ่เมตตา ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน ทำกรรมไว้ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ต่อหน้ากันก็ดี ลับหลังกันก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่ามีเวรภัยเกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้ได้สร้าง แต่กรรมดี สร้างบารมีของตน ให้พ้นภัยพาน ลุล่วงบ่วงมาร ในอนาคตการ อันใกล้นี้ด้วยเทอญ ข้าพเจ้าคิดจะประกอบกิจการอันใด ที่ไม่ผิดทำนองคลองธรรมขอให้สำเร็จสมปรารถนาเป็นอัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง พวกเราก็เป็นมนุษย์เขาก็เป็นมนุษย์ทุกคนเราเรียกว่ามนุษย์คำว่ามนุษย์แปลว่าผู้ที่มีใจสูงแต่ความจริงคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์มีรูปร่างหน้าตาเป็นมนุษย์นี่หามนุษย์ได้ยากเต็มทีส่วนใหญ่จะเป็นคนไปเสียหมด คำว่าคนกับมนุษย์ไม่เหมือนกันเพราะคนแปลว่ายุ่งมนุษย์แปลว่าใจสูงผู้ที่มีใจสูงคือผู้ที่ทรงอยู่ในกรรมบททั้ง10ประการหรือว่าการทรงศีล5ประการเรียกว่ารักษากรรมบท10หรือรักษาศีล5เป็นปกติอย่างนี้เรียกว่ามนุษย์ ใครที่ไม่มีกรรมบท10หรือว่าไม่มีศีลห้าหรือว่ามีแต่ไม่ครบอย่างนี้ท่านเรียกว่าคนถ้าหากว่ามีกรรมบท10หรือศีลห้าขาดทั้งหมดอย่างนี้เรียกว่าคนเต็ม 100% ถ้าหากว่ามีกรรมบท10หรือศีลห้าบางอย่างที่รักษาไว้ได้บ้างอย่างนี้เรียกว่าคนไม่เต็ม 100% คือเป็นมนุษย์บ้างเป็นคนบ้าง ท่านที่เป็นมนุษย์จริงๆไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและบุคคลอื่นเพราะเกรงว่าศีลจะขาดเกรงว่าสิกขาบทในกรรมบท10จะบกพร่องสำหรับพวกคนนั้นเลวมากเพราะว่าสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นถือประโยชน์ส่วนตนเป็นสำคัญทำไมจึงมีสภาวะไม่เหมือนกันนี่สิมันน่าสงสัยอันนี้ก็จะพูดให้บรรดาพุทธบริษัทฟังว่าทำไมหนอคนเราเกิดมาแล้วจึงมีสภาวะไม่เหมือนกันบางคนสวยบางคนจนบางคนมีอำนาจวาสนาดีบางคนมีอำนาจวาสนาน้อยบางคนบริบูรณ์สมบูรณ์บางคนบกพร่องบางคนร่างกายอาการ32ครบ บางคนขาขาดวิ่นไปไม่ครบถ้วนเป็นอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าหากเราเห็นสภาวะของคนไม่เสมอกันแบบนี้ต้องหันไปดูคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ กัมมังสัตเตวิภัชติที่แปลว่า กรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์การกระทำของเราแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันคือทำด้วยกายทำด้วยวาจาแล้วก็ทำด้วยใจ คือใจคิดท่านเรียกว่ามโนกรรมปากพูดเรียกว่าวจีกรรมกายทำเรียกว่ากายกรรมนี่กรรมมี3อย่าง จำไว้ให้ดีว่ากรรมคือการกระทำใจทำก็หมายความว่าใจคิดอยากจะทำนู่นจะทำนี่จะทำนั่น วจีกรรมก็หมายความว่าปากพูดอย่างนั้นปากพูดอย่างนี้แล้วกายกรรมก็เอามือเอาเท้าไปทำนี่เรียกว่ากรรมเหมือนกัน กัมมังสัตเตวิภัชติกรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์หมายความว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้มีความดีความชั่วไม่เสมอกัน กรรมแบ่งออกเป็นสองอย่างคือกุศลกรรมอย่างหนึ่งและอกุศลกรรมอย่างหนึ่ง กุศลกรรมที่แปลว่าการกระทำด้วยความฉลาดทำเพื่อแสวงหาความสุขใส่ตัวและแสวงหาความสุขให้แก่สังคมของโลก อกุศลกรรมได้แก่กระทำฝ่ายโง่ทำเพื่อแสวงหาความสุขใส่ตัวและเบียดเบียนชาวบ้านเขาตัวเองพลอยเดือดร้อนไปด้วย ตานี้กรรมประเภทนี้ที่ทำให้คนร่ำรวยเขารวยมาได้อย่างไร บางคนเราเห็นว่าเขามีความเลวมากคนเกลียดทั้งเมืองแต่ว่าเขามีอำนาจวาสนาอยู่ได้แล้วก็ร่ำรวยมากอาศัยกรรมอะไรเป็นเหตุ เรื่องของความร่ำรวยนี่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้มากกล่าวย่อๆก็คือมาจากทานการให้คนที่เคยให้ทานมาแล้วในกาลก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นสังฆทานอันนี้องค์สมเด็จพระพิชิตมารตรัสว่าคนประเภทนั้นเขาจะเกิดไปสักกี่ชาติก็ตามเขาจะมีแต่ความร่ำรวยตลอดกาลจะหาความยากจนเข็ญใจไม่ได้จนกว่าจะเข้านิพพาน นี่แหละบรรดาพุทธบริษัทคนที่เราเห็นเขาร่ำรวยอยู่เวลานี้ที่เขาเดินผ่านเราไปเดินผ่านเรามานั่งรถยนต์คันสวยๆมีบ้านสวยๆมีทรัพย์สินมากๆก็เพราะอำนาจของการถวายทานเป็นสำคัญ แล้วการถวายทานนี้จำเป็นจะต้องถวายด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่จำเป็นจะต้องทุ่มเทนักการถวายสังฆทานเป็นการทำง่ายถ้าเรามีทรัพย์น้อยก็แกงถ้วยหนึ่งมีกับถ้วยหนึ่งมีขนมถ้วยหนึ่งมีข้าวถ้วยหนึ่งไม่ต้องมากไปขอพระมาจากวัดบอกเจ้าอาวาสบอกว่าขอพระมารับสังฆทานหนึ่งองค์ท่านจะมาเองก็ตามให้พระแก่พระหนุ่มมาก็ตามให้เด็กมาก็ตามผู้ที่มารับถือเป็นตัวแทนของสงฆ์เราตั้งใจถวายด้วยความเคารพ แล้วเวลาถวายไปแล้วก่อนจะหลับนึกถึงทานการให้ตื่นขึ้นมาใหม่ๆนึกถึงทานกองนั้นไว้อันนี้แหละจะเป็นปัจจัยให้ไปเกิดข้างหน้ามีทรัพย์สินมากอย่างกับคนรวยที่เราเห็นอยู่นี่เห็นหรือยังบรรดาพุทธบริษัทกัมมังสัตเตวิภัชติกรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ